เมื่อเทียบกับอายุของโลกแล้ว มนุษย์ถือว่าพัฒนาขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยนะครับ จนมีคนสงสัยว่าขั้นตอนนี้มันเป็นไปตามธรรมชาติจริง ๆ หรือ วันนี้ทางช่อง Must Z จะพาทุกคนไปหาคำตอบ กับผลงานในตำนานของผู้กำกับสแตนลีย์คูบริกซึ่งมักถูกหยิบยกเป็น Easter egg ในหนังใหม่ๆหลายเรื่อง เพื่อเคารพผลงานชั้นครูเรื่องนี้ กับภาพยนตร์เรื่อง Space Odyssey จอมจักรวาลในปี 1968 ก่อนที่จะไปฟังสปอยหนัง ก็อยากจะฝากเพื่อนๆให้กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ในอดีตอันไกลโพ้นที่ดาวโลก มีฝูงวานรอาศัยอยู่ตามปกติที่ข้างแหล่งน้ำ แต่ต่อมาก็ได้มีวานรอีกกลุ่มหนึ่งเข้ามาลุกราน และแย่งชิงพื้นที่ของพวกมันไป ฝูงวานรที่อ่อนแอกว่า จึงจำเป็นต้องอพยพออกมาอาศัยยังพื้นที่อื่นซึ่งอันตรายมากกว่า เนื่องจากมีนักล่าเช่นเสือดาวอยู่ในละแวกใกล้เคียง ว่าแต่สมัยนั้นมันมีเสือดาวแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย รุ่งเช้าวันต่อมา จู่ๆก็ได้มีแท่นหินสีดำปริศนาปรากฏขึ้น พวกวานรได้แต่สงสัยว่ามันคืออะไร แรกเริ่มพวกมันก็กลัวและไม่กล้าเข้าใกล้แต่สุดท้ายก็เหมือนมีบางสิ่งที่เรียกหา และดึงดูดพวกมันให้เข้าไปสัมผัสแท่นหินนั้น และโดยไม่ทันรู้ตัว พวกวานรที่ถูกขับไล่ก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง พวกมันเรียนรู้ที่จะใช้กระดูกสัตว์เป็นเครื่องมือ และนำมาทำเป็นอาวุธ แรกเริ่มแล้วก็นำกระดูกสัตว์ไปใช้ในการล่าสัตว์และนำเนื้อมากิน จนมีกำลังวังชา จากนั้นพวกมันจึงได้ย้อนกลับมาแย่งชิงพื้นที่คืน วานรเจ้าถิ่นก็นึกว่าพวกมันจะกระจอกเหมือนเดิม แต่พวกมันคิดผิด วานรที่อ่อนแอนั้นรู้จักใช้อาวุธทุ่นแรงแล้ว พวกมันได้ใช้กระดูกสัตว์นั้นสังหารและขับไล่วานรที่มาลุกรานถิ่นของตน จนแย่งชิงอาณาเขตกลับคืนมาได้ พวกมันดีใจจนโยนกระดูกขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วหนังก็ตัดภาพมาที่ 4 ล้านปีต่อมา เข้าสู่ยุคบุกเบิกอวกาศ จากเครื่องมือชนิดแรกของมนุษย์ สู่ยานอวกาศในรูปร่างเดียวกัน ก็ถือว่ามนุษย์พัฒนาไปไวมากๆเลยนะครับเนี่ย ดร.ฟรอยด์ประธานสภาอวกาศสหรัฐได้เดินทางมายังสถานีอวกาศ เพื่อเดินทางต่อไปยังฐานเครเวียสบนดวงจันทร์ บนสถานีอวกาศนั้นก็ได้มีการประชุมกัน มีคนถามดร.ฟรอยด์ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นบนฐานเครเวียส เช่น อุปกรณ์สื่อสารใช้การไม่ได้ ยานขนส่งถูกห้ามลงจอดที่เครเวียส และยังมีข่าวลือถึงโรคระบาดที่ฐานเครเวียสอีกด้วย แต่ด็อกเตอร์ก็ได้ตอบว่าไม่รู้ไม่มีไม่มีไม่รู้ไม่รู้ไม่มีไม่มีไม่รู้ จากนั้นดร.ฟรอยด์ก็ได้ขอตัวเพื่อเดินทางไปที่ดวงจันทร์ต่อทันที เมื่อดร.ฟลอยด์มาถึงฐานเครเวียส และได้เข้าประชุม ดร.ฟรอยด์ก็ได้แสดงความยินดีกับทีมงานบนฐานดวงจันทร์ ถึงการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ ปรากฏว่าข่าวลือเรื่องโรคระบาดบนฐานเครเวียสนั้นเป็นเรื่องที่กุขึ้น เพื่อเบนความสนใจและเก็บการค้นพบนี้เป็นความลับ ไม่เช่นนั้นถ้าเปิดเผยเรื่องต่อสาธารณชน อาจทำให้เกิดความโกลาหลได้ และวันนี้เขามาเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลไปเสนอต่อสภาอวกาศ มีคนถามว่าจะต้องปิดข่าวอีกนานแค่ไหน ฟรอยด์จึงตอบว่าก็แล้วแต่สภาจะเห็นสมควร หลังการประชุมเสร็จสิ้นทีมงานได้พาฟรอยด์ขึ้นยานอวกาศเพื่อเดินทางมายังจุดที่ค้นพบนั้น มีคนเอารายงานให้เขาดูแล้วบอกว่าตอนแรกที่เจอพวกเขาก็นึกว่าเป็นก้อนหินแม่เหล็กธรรมดาแต่มันขัดกับสภาพภูมิศาสตร์พวกเขาก็เลยไปดูและขุดหลุมรอบๆเพื่อสำรวจแต่ก็ไม่พบอะไรโดยสิ่งนั้นดูเหมือนว่าจะถูกฝังอย่างจงใจเมื่อ4 ล้านปีก่อน เมื่อฟรอยด์และพวกได้ไปถึงที่ฐานเขาก็ได้พบว่าสิ่งที่ถูกฝังอยู่ใต้พื้นผิวดวงจันทร์นั้นก็คือแท่งหินสีดำปริศนาเหมือนกับที่พวกมนุษย์วานรเคยค้นพบนั่นเองทันใดนั้นเมื่อแสงอาทิตย์สาดส่องกระทบผิวของแท่นหินเสียงแหลมสูงเสียดแก้วหูก็ได้ดังขึ้นจนทุกคนตกใจและพยายามที่จะยกมือขึ้นมาปิดหู ผ่านหมวกอวกาศก็คงจะได้ผลนะเนาะ 18 เดือนต่อมาก็ได้เกิดภารกิจสำรวจดาวพฤหัสขึ้นบนยาน Discovery 1 มีลูกเรือ 5 นายและปัญญาประดิษฐ์ HAL 9000 รุ่นล่าสุดที่ถูกเรียกว่า HAL ซึ่งมีความสามารถเท่าเทียมมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นในด้านของสมอง การพูด และการรับรู้ โดยลูกเรือ 3 คนที่จะเป็นทีมลงพื้นที่สำรวจนั้น จะอยู่ในแคปซูลจำศีลเพื่อประหยัดทรัพยากร ส่วนแฟรงค์และเดวิดจะเป็นผู้ควบคุมยานร่วมกับ HAL ซึ่งทำหน้าที่ในการควบคุมทั้งระบบของตัวยาน และรักษาระบบจำศีล นอกจากนี้ฮาวยังได้ทำหลายสิ่งร่วมกับแฟรงค์และเดวิด ไม่ว่าจะเป็นการช่วยติดต่อสื่อสาร การเล่นหมากรุก หรือการออกความเห็นทางศิลปะ จนดูเหมือนว่าฮาวนั้นจะเป็นลูกเรือคนที่ 6 ก็ว่าได้ วันหนึ่งฮาวก็ได้ถามเดวิดว่าฮาวคิดว่าครั้งนี้ภารกิจมันมีอะไรแปลกๆ เริ่มต้นจากมีข่าวลือว่ามีการค้นพบวัตถุประหลาดบนดวงจันทร์แถมยังมีการป้องกันอย่างเข้มงวด นอกจากนี้ลูกเรือ 3 คนยังถูกทำให้เข้าสู่สภาวะหลับลึกตั้งแต่ก่อนออกเดินทางซึ่งไม่เคยมีมาก่อน แต่ยังไม่ทันพูดจบฮาวก็ตรวจพบว่ามีอุปกรณ์ตัวควบคุมตัวรับสัญญาณ AE35 เกิดการขัดข้อง ซึ่งระบบนั้นจะล้มเหลว 100% ในอีก 72 ชั่วโมง เดวิดจึงได้ติดต่อแผนกควบคุมภารกิจบนโลก แผนกควบคุมได้แนะนำวิธีจัดการว่าต้องออกไปนอกตัวยานอวกาศ แล้วเปลี่ยนอะไหล่ที่ขัดข้อง เดวิดจึงเป็นคนออกไปทำงานนี้ เดวิดได้นำอะไหล่กลับเข้ามาในยาน แต่เมื่อแฟรงค์และเดวิดได้มาตรวจดูอะไหล่ที่ฮาวบอกว่าผิดปกตินั้น เขากลับไม่ค้นพบความผิดปกติอะไรเลย ฮาวจึงบอกว่างงเลยไม่เคยเจออะไรแบบนี้ แต่มันก็ยังยืนยันว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูก และแนะนำให้เอาอุปกรณ์ชิ้นเดิมกลับไปใช้ แล้วรอดูว่ามันจะเสียเมื่อไหร่จากสาเหตุอะไร แฟรงค์และเดวิดรู้สึกแปลกๆ จึงได้ติดต่อกลับไปที่แผนกควบคุมภารกิจบนโลก แผนกได้บอกว่าเขาทราบเรื่องที่ออกไปเปลี่ยนอะไหล่และตรวจหาสาเหตุการขัดข้องแล้ว และให้คำแนะนำว่าฮาวบนยานน่าจะตรวจสอบอุปกรณ์ผิดพลาด เพราะได้ลองเทียบกับผลการตรวจของ HAL 9000 ที่อยู่บนโลกแล้ว พบว่าผลไม่ตรงกัน แต่ฮาวบนยานนั้นก็ยังยืนยันว่า HAL 9000 ไม่เคยทำงานผิดพลาด รู้สึกอะไรไหมครับ ใช่แล้วครับฮาวตัวนี้ดูเหมือนจะพัฒนาขึ้นมาก จนมีความรู้สึกถึงตัวตนและศักดิ์ศรี จนไม่อาจยอมรับได้ว่าตนเองนั้นทำงานผิดพลาด ต่อมาแฟรงค์และเดวิดก็ได้เข้าไปในยานเล็กเพื่อปรึกษากัน และเพื่อป้องกันฮาวแอบฟัง พวกเขาจึงได้ปิดระบบการสื่อสารทุกชนิดเมื่ออยู่ในยาน และได้คุยกันว่าจะเอาอะไหล่กลับไปใส่ที่เดิม ถ้ามันทำงานได้ดีก็แสดงว่าฮาวได้บอกพวกเขาผิด และได้วางแผนที่จะปิดการทำงานสมองกลของฮาวโดยไม่รบกวนระบบ auto ส่วนอื่น และพวกเขาจะทำตามคำสั่งของคอมภาคพื้นดินแทน ซึ่งน่าจะปลอดภัยกว่าให้ฮาวคุมยาน แต่เดวิดพวกนายประเมินฮาวต่ำไปแล้วฮาวซึ่งมองดูอยู่ถึงแม้จะไม่ได้ยินเสียง แต่มันกลับอ่านปากของพวกเขาได้ หลังวางแผนกันเสร็จ แฟรงก์ก็เป็นคนออกมาที่นอกอวกาศเพื่อเปลี่ยนอะไหล่แต่ฮาวกลับเข้าควบคุมยานเล็ก ตัดสายท่อส่งออกซิเจน แล้วเหวี่ยงแฟรงค์หลุดกระเด็นออกไปจากตัวยาน เดวิดเห็นดังนั้นจึงรีบขับยานเล็กอีกลำออกไปช่วยแฟรงค์แต่ก็ไม่ทันการ เขาคว้าได้เพียงร่างอันไร้วิญญาณของแฟรงค์เท่านั้น เดวิดได้ย้อนกลับมาเพื่อที่จะเข้ายาน แต่ฮาวกลับไม่ยอมเปิดประตูยานให้ พร้อมทั้งทำลายระบบคอมพิวเตอร์ช่วยชีวิต จนทำให้ลูกเรือทั้ง 3 คนที่อยู่ในสภาวะจำศีลนั้นเสียชีวิต ฮาวบอกว่ามันรู้ว่าเดวิดและแฟรงค์จะปิดเครื่องมัน แต่ภารกิจนี้สำคัญต่อมันมาก มันจะไม่ยอมให้มนุษย์มาทำให้ภารกิจนี้ล้มเหลว และมันจะดำเนินการต่อด้วยตัวคนเดียว เดวิดเลยบอกว่าถึงฮาวไม่เปิดประตูให้ เขาก็จะไปเข้าทางประตูฉุกเฉินได้อยู่ดี แต่ฮาวกลับสวนกลับว่าเดวิดรีบออกไปช่วยแฟรงค์จนลืมเอาหมวกนักบินอวกาศออกไป ดังนั้นวิธีการนี้ก็คงจะยาก แล้วหลังจากนั้นมันก็ได้ตัดการติดต่อสื่อสารกับเดวิดทันที เพื่อให้ใช้แขนกลของยานเล็กได้ เดวิดจึงจำต้องปล่อยร่างของแฟรงค์ให้ลอยไปในอวกาศ จากนั้นเขาก็ได้บังคับยานเล็กจนสามารถเปิดประตูฉุกเฉิน และเข้ามาในยาน Discovery ได้สำเร็จ เดวิดได้มุ่งไปยังห้องควบคุมสมองกลของฮาว และเขาค่อยๆ ปลดล็อก memory ของมันทีละอันทีละอัน ระหว่างนั้นฮาวก็ได้พยายามขอร้องให้เขาไว้ชีวิตมัน แต่ละส่วนของหน่วยความทรงจำเปรียบเสมือนส่วนประกอบที่ทำให้เกิดบุคลิกภาพของมัน มันนะรู้สึกได้เลยว่าตัวตนของมันค่อยๆเลือนหายไปทีละน้อย และมันกลัวมาก แต่ถึงกระนั้น สิ่งที่มันได้ทำต่อลูกเรือก็เกินกว่าจะให้อภัยได้ เดวิดได้ปิดระบบและทำลายตัวตนของฮาวจนสำเร็จ ทันใดนั้น วิดีโอที่ถูกเตรียมไว้เพื่อฉายให้ลูกเรือดู เมื่อถึงดาวพฤหัสก็ได้ฉายขึ้น นั่นทำให้เดวิดรู้แล้วว่า จุดมุ่งหมายที่แท้จริงของภารกิจนี้ก็คือ การค้นพบหลักฐานการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญานอกโลกเป็นครั้งแรก จากการเจอแท่งหินสีดำถูกฝังอยู่บนดวงจันทร์ ซึ่งมันได้ส่งต่อคลื่นเสียงไปยังดาวพฤหัส ซึ่งที่นั่นก็มีแท่งหินสีดำอีกอันหนึ่งลอยอยู่แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าพวกมันคืออะไร และมีจุดมุ่งหมายอย่างไร สภาอวกาศจึงได้ส่งลูกเรือมาสำรวจในครั้งนี้ เดวิดจึงได้ตัดสินใจทำภารกิจนี้ต่อให้สำเร็จด้วยตัวคนเดียว เมื่อมาถึงดาวพฤหัส แท่งหินสีดำแท่นที่ 3 ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่า 2 อันแรกมาก ก็ได้ลอยอยู่ในวงโคจรรอบดาวพฤหัส เดวิดจึงได้ขับยานเล็กออกมาสำรวจ ทว่าเขากลับถูกพลังงานลึกลับ ดึงตัวยานผ่านอุโมงค์ที่ประกอบขึ้นจากแสงสีและรูปทรงทางมิติอวกาศ รวมไปถึงพื้นผิวดวงดาวที่คล้ายคลึงกับโลก ซึ่งตามนิยาย อุโมงค์นี้ถูกเรียกว่าประตูดวงดาว Stargate ครับ และเมื่อถึงจุดหมายปลายทางของประตู เขากลับพบว่ายานเล็กทั้งลำนั้นกลับอยู่ในห้องที่ตกแต่งอย่างหรูหรา เดวิดเดินออกจากยานอย่างงุนงง และดูเหมือนว่าในการเดินทางผ่านประตูดาว จะทำให้เขาแก่ชราลงอย่างมาก เขามองไปยังห้องที่อยู่ถัดไปแต่กลับพบเห็นตัวเอง ที่แก่ชราลงกว่าเดิมอย่างมากกำลังนั่งกินข้าวอยู่ และเมื่อเขารู้สึกตัว เขาก็ได้เปลี่ยนจากนักบินอวกาศ มาเป็นชายชราใส่สูทในห้องถัดไปคนนั้น เขากำลังจะกินข้าวต่อ แต่ด้วยความอ่อนแรงทำให้เขาปัดแก้วน้ำบนโต๊ะตกลงแตกบนพื้น เมื่อเขาเอี้ยวตัวมามองแก้ว เขาก็กลับพบว่ามีร่างของตัวเองที่แก่ชรากว่าเดิม ได้นอนอยู่บนเตียงในห้องนั้น และเมื่อรู้สึกตัวอีกครั้ง เขาก็ได้เปลี่ยนกลายเป็นชายชราที่นอนอยู่บนเตียง เขาอ่อนล้าและไม่มีเรี่ยวแรงแม้กระทั่งจะลุกจากเตียง แต่เมื่อมองไปยังปลายเตียง สายตาของเขาก็ได้พบเข้ากับแท่นหินสีดำแท่งที่ 4 เดวิดพยายามที่จะเอื้อมมือเข้าไปสัมผัสมัน แล้วเมื่อภาพตัดกลับมาที่เตียง ก็ไม่มีร่างของชายชราปรากฏอยู่อีกแล้ว คงเหลือแต่เดวิดที่ได้กลายร่างเป็นทารกที่ถูกห่อหุ้มไว้ด้วยทรงกลมแห่งแสง จากนั้นทารกน้อยก็ถูกส่งกลับมายังชั้นบรรยากาศของโลก และมองลงมายังดาวสีฟ้าที่เขาคุ้นเคยอีกครั้ง แล้วหนังก็ตัดจบลงเพียงเท่านี้ครับ คงงงใช่ไหมล่ะครับ ทุกคนในโลกก็งงเหมือนเพื่อนๆนี่แหละครับ มีคนพยายามจะอธิบายว่าแท่นหินสีดำนั้นเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้น โดยสิ่งมีชีวิตชั้นสูง เพื่อช่วยให้สิ่งมีชีวิตอื่นวิวัฒนาการต่อไปได้เรื่อยๆ โดยการค้นพบแท่นหินแต่ละครั้ง ก็เปรียบเสมือนด่านทดสอบ ว่ามนุษย์สามารถไปต่อได้ไกลแค่ไหน และเมื่อถึงด่านสุดท้าย ห้องแห่งกาลเวลา ก็เหมือนกับการให้มนุษย์ได้เรียนรู้ถึงวงจรชีวิต เกิด แก่ เจ็บ และก็ตาย ซึ่งฝรั่งใช้คำว่า enlightenment หรือการตรัสรู้นั่นเองครับ และเมื่อผ่านการรู้แจ้งแล้ว คนคนนั้นก็จะได้พัฒนาขึ้นมาเป็นสิ่งมีชีวิตในภพภูมิที่สูงกว่า ซึ่งอยู่ในรูปแบบของพลังงาน และถูกส่งกลับมาเพื่อคอยช่วยเหลือโลกของตนเอง เป็นวัฏจักรวงเวียนต่อไปเรื่อยๆครับ โดยหนังเรื่องนี้ได้รับคะแนนจากเว็บ IMDb ไปที่ 8.3 คะแนน ได้รับคะแนนในเกณฑ์มะเขือเทศสดจากเว็บ Rotten Tomatoes ไปที่ 92% ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในการสปอยหนังเรื่องหน้า สวัสดีครับ